นอกจากกรณีที่มาบตาพุธแล้วไทย PBS ก็ยังคงกาะติดการคัดค้านการขุดเจาะน้ำมันในจังหวัดบุรีรัมย์นะคะซึ่งบริษัทจากประเทศจีนได้รับสัมปทานให้ไปสำรวจน้ำมันบนที่ดินของเกษตรกรและชาวบ้านวิธีที่ใช้ก็คือขุดลุมฝังระเบิดมากถึง6,800หลุมค่ะก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ชาวบ้านออกมาเรียกร้องให้ยุติการดำเนินงานรวมทั้งเก็บกู้ระเบิดออกจากที่นาติดตามรายงานคุณภูมิพัฒน์บุญเลี้ยงค่ะ แรงระเบิดที่พุ่งสูงเหนือผิวดินกว่า50เมตรตอกย้ำความกังวลของเกษตรกรถึงผลกระทบในแปลงนาคลิปวิดีโอนี้เป็นภาพการทดสอบระเบิดหลุมสำรวจปิโตรเลียมในตำบลร่อนทองอเภอสตึกจัังหวดบุรีลำกรกฎาคมที่ผ่านมาบริษัทที่ได้รับสัมปทานและตัวแทนหน่วยงานราชการเข้าชี้แจงในเวทีไต่สวนสาธารณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติต่อกรณีการใช้วัตถุระเบิด ในแปลงสำรวจหมายเลขแถว31ทับ 50, บ50ซึ่งส่วนใหญ่เป็นกรรมสิทธิ์ของชาวบ้านในจังหวัดบุรีรัมย์ไม่ใช่ไม่ทลารับเปิดนะถ้าพูดลบเปิดแล้วก็กลัวใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ถลารับเปิดนะลุ้มหนึ่งใช้สกิโลเลิกสิบสองถึงยีมากที่สุดไม่เถึยี่สิบนะประมาณ20แต่จริงๆแล้วเจาะเอาเจาะไปนะเลิกสิบห้าสิบหมตร ระเบิดทีละจุดเมื่อเมื่อระเบิดไปแล้วเนี่ยเรากําลังกดระเบิดแล้วเรารู้ตัวจะเกิดรู้สึกชักรดีที่เท้ารู้สึกเลยฮะรู้สึกได้เหมือนอะไรชะกัดที่นะข้อมูลจากนักวิชาการมหาวิทยาลัยราชพัฒนบุรีรัมย์บอกกับทีมข่าวว่าธรณีวิทยาของอีสานใต้มีชั้นดินและหินแตกต่างจากพื้นที่อื่นในประเทศไทยการสำรวจปิโตเลียมบนบกจะใช้การวัดค่าความไหวสะเทือน3ามิติ หรือการทำไซส์มิกเซเวย์อาจส่งผลกระทบต่อพื้นที่เกษตรกรรมของชาวบ้านอย่างเลี่ยงไม่ได้เพราะแรงระเบิดไม่ใช่น้อยนะนะก็ลองคิดดูว่าถ้าให้แรงระเบิดแรงพอที่จะส่งอพลังมันลงไปถึงสามสี่กิโลห้ากิโลกกิโลเนี่ยไม่ใช่น้อยไอ้หินในอีสานเนี่ยโครงสร้างมันเป็นหินทรายใช่ไหมถ้าไปอะไรครับเพื่อปุ๊บเนี่ยเพราะหินทรายในน้ำมันจะไหลถ่ายเทสะดวกมาก พอตูมปุ๊บแรงบีบตรงนี้ปุ๊บมันก็เหมือนกับเราโยนอะไรก้อนหินเข้าไปในน้ำเนี่ยน้ำม็กระจายอันนี้ก็เป็นก็แรงอัดมหาสารอย่างเงี้ยมันก็อาจจะทําให้น้ําตรงนั้นเปลี่ยนน้นําตรงนั้นอาจจะเคลื่อนที่ไปตามรอยแตกที่นู่นที่นี่อาจจะไปโผลท่ที่นู่นที่นี่อาจจะมีกระน้ำพุตรงนั้นเกิดขึ้นแต่น้าตรงนี้อาจจะซุดลงหายไปยนักวิชาการด้านภูมิสารสนเทศยังระบุอีกว่าการสํารวจการมีอยู่ของปิโตรเลียม ต้องทาถึง3ขั้นตอนเริ่มจากการเจาะหลุมสำรวจการเจาะหลุมประเมินและการเจาะหลุมผลิตปัจจุบันอยู่ในขั้นตอนที่1อนาคตเมื่อถึงขั้นตอนผลิตจะต้องเจาะหลุมระเบิดที่มีระยะความถี่มากขึ้นจากเดิมความห่างระหว่างหลุมประมาณ50เมตรถึง1กิโลเมตรโครงสร้างของอีสานเนี่ยมันจะมีชั้นเกลืออยู่ข้างล่างและชั้นเกลือเนี่ยบางทีถูกน้ำใตดินละลาย เมื่อละลายมันก็จะเป็นโพรงอยู่ข้างล่างใช่ไหมเพราะนี้พอพอระวางระเบิดปุ๊บเนี่ยไอแรงระเบิดเนี่ยอาจจะทําให้โพรงวนั้นถล่มลงก็ได้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเคยให้ข้อมูลกับชาวบ้านว่าแรงระเบิดจะสะเทือนลงในแนวดิ่งประมาณ5กิโลเมตรแต่จะไม่ส่งผลกระทบต่อน้ําใต้ดินและเหนือผิวดินขึ้นมาชาวบ้านส่วนใหญ่ยังไม่มั่นใจต่อข้อมูลที่ได้รับตั้งแต่มีการทําเวทีประชาพิจารณ์เมื่อต้นปีที่ผ่านมา แม้หน่วยงานของกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติมาให้ข้อมูลก็ให้ไม่ละเอียดทุกขั้นตอนวิธีการแม้กระทั่งระเบิดก็ตอนแรกๆไม่ได้เรียกระเบิดตอนเรียกว่าตอนแรกเรียกว่าตัวกําเนิดขึ้นเพื่อให้เกิดขึ้นไว้สันสะเทือนแล้วก็บอกว่าไม่ใช่ระเบิดยังไงก็ไม่ใช่ระเบิดโครงการขุดเจาะสำรวจปิโตเรเลียมบนบก4อำเภอในจังหวัดบุรีรัมย์มีแผนต้องฝังระเบิดมากถึง6,800ลูก ปัจจุบันดําเนินการไปแล้วกว่า4,000ลูกแม้สัญญาณการจุดระเบิดยังไม่เริ่มอย่างเป็นทางการเกษตรกร,ร,กรส่วนใหญ่ทําได้เพียงประสานให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปเก็บกู้ระเบิดในที่นาของพวกเขาภูมิพัฒน์บุญเลี้ยงไทย PBS รายงาน ข่าวการให้สัมปทานสำรวจไปตัวเลียมในหลายๆพื้นที่ของประเทศนี่เองนะคะที่ไปเชื่อมโยงกับความสงสัยของใครหลายๆคนว่าในเมื่อเรามีแหล่งน้ํามันในประเทศแล้วทําไมคนไทยถึงยังต้องใช้น้ํามันแพงกันอยู่ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็ไปไม่ต่างไปจากความเข้าใจของชาวบ้านหลายชุมชนในภาคอีสานที่มองว่าถ้าเกิดมีบริษัทที่สำรวจสัมปทานน้ํามันเข้ามาในพื้นที่ของอีสานแล้วพบน้ํามันใต้ดินแล้วก็น่าจะทําให้พวกเขามีไรายได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี ขึ้นติดตามจากวาระประเทศไทยค่ะ,ค,ะคุณจิราชาตาคะถ้ามองตามความเข้าใจของคนทั่วไปนะคะน้ำมันที่ได้จากการสำรวจและขุดเจาะปิตโตรเลียมนั้นถือเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่ควรเป็นสมบัติสาธารณาคะค่ะ แต่ในความเป็นจริงนะคะรัฐให้สิทธิ์กับเอกชนที่จะเข้ามาสัมปทานขุดเจาะและสำรวจผลิตปิโตรเลียมค่ะภายใต้เงื่อนไขที่กฎหมายกำหนดนั่นก็คือพระราชบัญญัติปิโตรเลียมโดยที่รัฐจะคอยกำกับดูแลผลประโยชน์ในรูปของการเก็บค่าภักหลวงและภาษีต,ต่างๆต่างจากที่หลายคนกำลังเข้าใจอยู่ในเวลานี้นะคะว่าหากเจอแหล่งปิโตรเลียมไม่ว่าจะเป็นก๊าซธรรมชาติหรือว่าน้ำมันในที่ดินของตัวเองแล้วผลประโยชน์หลักจะตกอยู่กับเจ้าของที่ดินค่ะ เพราะเขาิลาผพานป้าเขาไม่บาโมเจ้าลงไปเหยียบต้นเขาขาไม่อตะต้นเดียวเขาก็สิป้องก็เรย่างสิแต่เดี๋ยวนี้ลงไปปักต้เขากยังมาท่านหูเลยว่าเหยียบเขาเขาจะต้นก็เรางสิมันนี่เขาบอกว่าบ่่านป้าเขาขอพานคันแท่เดยบ่บ่คันแท้กับบ่ห้เขาเขาเลยถาม่าป้าเอาไปนี้ของไผ่ของเจ้านี่คือกันผมขอไปทางนี้เลยบ่บ่ห้คือกันบอกไปเลยของบานน้องตัดบ่ห้จักเจ้ามาเจ้าไปใส่กับไปกันเลยวางสิ ทองลีลาหามคือหนึ่งในชาวบ้านหนองตาดตําบลตูมใหญ่อําเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ที่คัดค้านการเข้ามาสํารวจและขุดเจาะปิโตเลียมในพื้นที่ที่กระทําโดยบริษัทเอกชนเพราะกังวลผลกระทบที่จะเกิดตามมาจากระบวนการสํารวจแม้ชาวบ้านส่วนใหญ่ที่นี่จะเห็นตรงกับทองลีแต่ก็มีอีกส่วนหนึ่งที่มองว่านี่อาจเป็นโอกาสในการยกระดับคุณภาพชีวิตหากการสํารวจครั้งนี้พบแหล่งก๊าซธรรมชาติหรือน้ํามันใต้พื้นดิน ที่เป็นกรรมสิทธิ์ของพวกเขานักวิชาการด้านพลังงานอธิบายว่าหากบริษัทผู้สำรวจเจอน้ำมันหรือก๊าซธรรมชาติในแหล่งที่สำรวจและประเมินแล้วว่าคุ้มค่าต่อการลงทุนขุดเจาะในเชิงพาณิชย์เจ้าของที่ดินก็จะได้รับค่าตอบแทนในรูปของการขายหรือให้เช่าที่ดินการขุดจเจาะเปโเลีมเนี่ยใช้เนื้อที่ประมาณ6-8ถึงไร่นะครับอันนี้คือพูดง่ายคือจะมีเนื้อที่ต้องมีเนื้อที่ประมาณ6-8ถึงไร่ในการ ในการมีท่านกุดเจาะหรือมีการสําหรับหน้าง,งานนะครับในการดําเนินการนะครับอย่างแรกที่ชาวบ้านจะได้รับแน่นอนนะฮะผมก็คือในเรื่องของค่าเช่านะผมในการดําเนินการนะครับซึ่งทางบริษัทต้องจ่ายอยู่แล้วนะครับผมอีกอันหนึ่งที่ชาวบ้านจะได้รับเป็นทางอ้อมนะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของค่าถ้าเจอถ้าพบนะครับทางหน่วยงานของ อบตอบจอนะครับก็จะได้สัดส่วนส่วนแบ่งนะครับผมในใน,ในตามสัดส่วนตามคนหนมายกําหนดแต่หากพื้นที่การสํารวจไม่มีเจ้าของกรรมสิทธิ์หรือเป็นที่ดินของรัฐผลประโยชน์ที่เกิดจากการเข้าใช้ประโยชน์ที่ดินก็จะตกเป็นของรัฐในรูปของภาษีซึ่งจะย้อนกลับมาเป็นงบประมาณพัฒนาประเทศ หลังขั้นตอนการสำรวจทางธรณีวิทยาและทางฟิสิกส์แล้วนะคะก็จะเป็นขั้นตอนของการเจาะหลุมเพื่อสำรวจว่าพื้นที่นั้นๆมีปิโตรเลียมกักเก็บอยู่หรือไม่ค่ะหากไม่พบหรือไม่มากพอที่บริษัทผู้รับสัมปทานก็จะยกเลิกการสำรวจนั้นๆ นั่นหมายความว่าเจ้าของที่ท้องถิ่นและรัฐจะไม่ได้รับผลประโยชน์อะไรจากการสำรวจค่ะแต่ถ้าพบว่ามีปิตโตรเลียมที่คุ้มค่าในการพัฒนาเชิงพาณิชย์บริษัทผู้รับสัมปทานก็จะยื่นขออนุมัติจากกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติเพื่อผลิตปิโตรเลียมถ้าเจอก็จะเป็นมีจะมีขั้นบัไดภาษีนะครับของส่วนในภาษีเนี่ยครึ่งหนึ่งเนี่ยมองไปเลยครับครึ่งน,นึงเนี่ยเป็นเข้าภาครัฐนะครับอีกประมาณ ครึ่งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นของเอกชนแต่ในครึ่งเอกชนก็จะมีเป็นภาษีขั้นบันไดอีกว่าถ้าคุณได้เยอะรัฐก็จะไปเก็บภาษีเป็นขั้นบันไดในตรงนั้นอีกนะครับซึ่งถ้าถ้าโดยภาพรวมเนี่ยแต่ละหลุมมันจะไม่เท่ากันอยู่แล้วเพราะปริมาณไม่เท่ากันถูกไหมครับแต่โดยภาพรวมเนี่ยส่วนใหญ่รัฐจะได้มา60%ปรนนะครับแล้วก็เอกชนได้40%ในกรณีที่เจอแต่ถ้าในกรณีที่ไม่เจอก็ก,ก็ตบกันไปตรงนี้ครับ และนี่ก็คือคำตอบนะคะว่าคนไทยได้อะไรจากการที่บริษัทผู้รับสัมปทานทั้งสัญชาติไทยและต่างชาติเข้ามาขุดเจาะปิโตรเลียมในพื้นแผ่นดินไทยปัจจุบันมี28บริษัทด้วยกันค่ะที่ได้รับสัมปทานแปลงขุดเจาะและสำรวจไม่ว่าจะเป็นบนบกหรือว่าในทะเลของประเทศไทยและเกือบทั้งหมดเป็นบริษัทต่างชาตินะคะซึ่งตามกฎหมายแล้วกา๊าซหรือน้ำมันที่ได้จะถือว่าเป็นสิทธิของบริษัทผู้รับสัมปทานที่จะนำไปแสวงหากำไรค่ะ แม้ผลประโยชน์ประมาณร้อยละ58จะกลับคืนสู่รัฐในรูปของภาษีค่าภาคหลวงและกำไรบางส่วนแต่ก็ยังเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันมาจนถึงทุกวันนี้นะคะว่าผลประโยชน์ที่รัฐและคนไทยควรจะได้รับจากการให้เอกชนสัมปทานน้อยไปหรือเปล่าขณะที่กรรมสิทธิ์ในปิโตรเลียมก็ตกเป็นของเอกชน สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะตัวแทนชาวบ้านจากจังหวัดบุรีรัมย์และกาลาสินร้องต่อคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติค่ะขอให้สั่งชะลอการเดินหน้าโครงการสำรวจขุดเจาะปิตโตรเลียมในพื้นที่นะคะโดยให้เหตุผลว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ได้จัดให้มีการรับฟังความคิดเห็นประชาชนในพื้นที่ก่อนที่จะเปิดสัมปทานค่ะนอกจากนี้ก็ยังมองว่าโครงการไม่ได้ผ่านการทำรายงานวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือว่า EIA ซึ่งจริงๆตามกฎหมายแล้วนะคะการสำรวจลักษณะนี้ก็ไม่ต้องทำรายงานดังกล่าวค่ะแม้ชุมชนโดยรอบพื้นที่จะมองว่ากิจกรรมนี้ก่อให้เกิดผลกระทบก็ตามกลับมาติดตามประเด็นนี้กันต่อวันพรุ่งนี้ค่ะขอบคุณคุณดวงดาวค่ะ